สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาแนะนำนะ ใครที่หาอยู่นะครับ เป็น naked นะคลาสกลางๆ สามสี่ร้อยซีซีนะครับ คันข้างหน้าของผมนะครับ นั่นก็คือ Kawasaki Z สี่ร้อย SE นะครับ ตัว Special Edition ปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับ อ่าตัว Special Edition ก็คือจะปีเป็นในส่วนของกาหม้อน้ำมาให้นะครับ กันล้มนะครับ แล้วก็อกล่างนะครับ ชิวหน้าสูงนะครับ แล้วก็ กันลื่นกันรอยถังนะครับ และที่สำคัญก็จะได้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ คันนี้ก็โดยรวมสวยนะครับ เท่าที่ดูก็ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ไม่มีล้มแปะนะครับ ตามกันล้มไม่มีนะ ส่วนมีตำหนิก็คือเป็นสีตรงตุ้มใบแฮนด์ลอกนะ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ กันล้มไม่มีรอยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้กันล้มก็ไม่มีรอยล้มนะครับ อ่า สวยนะครับ โดยรวมนะ มาดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับอ๋อตำหนิมีตรงถังนิดนึงนะครับ มีสีหลุดสีเหมือนมีสีโดนกินเนื้อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ อันนี้ก็ติดฟิล์มกันรอยหน้าจอมาเรียบร้อยนะครับ วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเอ็ด โลเท่านั้นนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ คันนี้เป็นท่อเดิมนะ ตำหนิก็มีตรงท่ออีกนิดนึงนะครับ อ่า สีน่าจะสีลอก สตาร์ทใช้เดียวติดไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับ ท่อเดิมๆมันก็จะเสียงเงียบหน่อย แต่คันนี้ก็แต่งท้ายสั้นมาให้เรียบร้อยนะครับ ทะเบียนสวยครับ สองขอชนะครับ สามแปดแปดแปด นะครับ สวยมากนะ ยางก็เป็น Angel จี ที นะครับนะ ราคาหน้าร้านเปิดตัวเพียงนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดลดอีกจัดไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์วิ่ง ไปถึงที่นะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับ อ่า ที่ร้านเราก็จะจัดอยู่สองไฟแนนซ์นะครับ เป็นเวอร์ลิสกับอ่ากรุงศรีนะครับ ใครเครดิตดี ใคร ประวัติยังไง มีงบเท่าไหร่ ลองมาคุยกัน สำหรับวันนี้หมดเวลาของ ThunvaOfficial แล้ว พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้าเราพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีก ฝากติดตามด้วย สำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ